นี่จ้าโพนเห็ดไข่เสียมกับกระตานั่นสิยังตั้งอยู่นี่นะคะ นี่ก็เป็นไฮ่นา ข้างกันมานี่นี่มันก็จะเป็นกอไผ่นะคะ นี่ก็เป็นไฮ่นาจังซี่ล่ะค่ะ นี่บ้านนาแนนซี่จะจัดอยู่หม่องนี้ นี่โพนเห็ดไข่บ่อยากจะเชื่อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง แนม นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนะคะกำลังบานสวยๆเลยนะคะ นี่ แข็งแข็งโปกเลยนะคะ นี่ดอกหนึ่ง ต่อมาอย่างอีก นี่ดอกหนึ่ง นะคะ ดอกที่สอง ต่อมา ดอกที่สามพี่น้อง ดอกที่สามกำลังบานนะคะ ตัวนี้จูมนะคะ จูมจูม ก็คือพ่อเอาได้ละค่ะนี่ ดอกที่สี่ นะคะ นี่มาบังดอกที่ห้าค่ะ ดอกที่ห้านี่พี่น้อง อยู่ใต้ไม้ไผ่อยู่เลยไม้ไผ่เลยค่ะ นี่ ดอกที่ห้า แบบดอกใหญ่เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ดอกที่หก ดอกที่หกนะคะ ดอกที่หกข้างๆกันเลยค่ะ โอ้ย นั่นสิแบบตกใจมากเลยนะคะ เต็มโพนเลย เราหันมาอีกข้างข้างหลังนะคะ หันมาอีกข้างหลังนะคะ พนเอางาใหม่โผไว้เนี่ย ดอกที่เจ็ดพี่น้อง ดอกที่เจ็ด ได้ตำเห็ดไข่มาสั่นดอกที่เจ็ดค่ะพี่น้อง ได้กินป่นแล้วค่ะบาทนี่ ป่นเห็ดไข่นะคะบ่ต้องไปหาไก่ ดอกที่เจ็ดมาอีกค่ะนี่ ดอกที่แปดพี่น้อง ดอกที่แปดพันละเคลียร์ได้นี่ค่ะ ดอกที่เก้า กำลังจูมแบบ อุ้ยแบบมาพอแบบตกใจแห้งค่ะ มันน่าสิแบบ หาหาอยู่หม่องอื่นอีกอยู่นะคะ ว่ามันมีอีกบ่ เพราะว่ามันออกมาเก้าดอกสิบดอกพุ่นนะคะ ดอกที่เก้าพี่น้อง อุ้ยนี่ไงดอกที่สิบ นี่ดอกที่สิบ ดอกที่สิบเอ็ดด้วย อยู่นี่เบิดพี่น้อง ดอกที่สิบเอ็ด สองดอกนะคะสิบเอ็ดดอกพี่น้องเอ้ย หาบางอีกคนค่ะพี่น้อง แบบมันกำลังโผล่ขึ้นนะคะ ได้กินเบิดปีเบิดศาสตร์ หืม แบบม่วนแห้งนะแบบเห็นอุ้ย โอ้ยตกใจอ่ะ ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง โอ้แบบ อืมแบบ ตกใจอะพี่น้อง เก็บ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  อือหือทำไมเก็บยากจัง กลัวมัน กลัวมันพัง กลัวมันหักเออหักแหละ นี่ดอกที่หนึ่ง หอมหอม ใส่ตะกร้าค่ะ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เห็ดไข่ ดอกที่สอง หักเนี่ยขันมาสากูนี้มันเถ่านะคะพี่น้อง ดอกที่สอง มาเอาดอกจุ่มก่อน ดอกจุ่มน้อยๆเนี่ย นี่สองดอก ดอกที่สามดอกที่สี่ เอาเลยนะคะขั้นเห็นแล้วก็คือ มันจะไม่โต เข้าไปข้างในค่ะ ดอกที่ห้า พอดีแข็งปุกๆอะค่ะ ดอกที่ห้า ดอกใหญ่มาก แบบตั้มในมอม ตั้มได้บักใหญ่นิดนึงค่ะ ดอกที่ห้า อันนี้ดอกที่หกโอ้ยยุ่งย้ายยุ่งไร ติดขาน้ำค่ะ นี่ดอกที่หก อืม หลายมาก อันนี้มาดอกที่เจ็ดอุ้ยอันซ่อน ถ้ามาช้ากว่านี้คือแบบโอ้โห เท่านะคะ ดีนะเดี๋ยวมาเบิ่ง อืมสวย เห็ดตะไคร้ หวนซ่อนพี่น้อง หวนซ่อนนี่ โอ้ย ใส่กระตาลงไปค่ะ อืม นี่ แต่เป็นกระตาเลยนะ มามาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีก อันนี้มันก็หน่อยเกินนะคะกำลังผลก็ปกไว้ดีกว่า กำลังผลขึ้นมานะคะเอาถ้าเบิ่งมือเก็บมือหนาดีกว่ามาเอาข้างๆนี่ ข้างๆนี้ ชึบโอ้ย หักเลย หักไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างใส่กัน ไปล้างใส่กัน นี่อุ้ยเกือบเต็มกระตา ว้าวเวอร์ไปก่อนมันหลายๆบ่เคยเห็น มาหอดตั้งเทโลเทเลอยู่เนาะ มาเอาสองดอกนี้จ้า ดอกนี้มีอีกอยู่บ่จ้ะ นี่มาเอาดอกนี้ แล้วก็มาเอาดอกนี้ สองดอกนี้ มื้ออื่นออกอีกแน่นอนค่ะพี่น้อง มันมีจีมันอยู่เนาะ ว้าว ไปเบิ่งอีก นี่ไงสองดอก สองดอกใต้บันไดทางขึ้น ว้าวฮักโกะ ฟังเสียงนะ ว้าว เยอะมาก เดี๋ยวนะสิเคลียร์บางอีกก่อนค่ะ เนี่ยค่ะหาหมดแล้วได้ปนใหญ่นะคะกำลังบานตังเซิงตังเซงนี่ไหมอุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดดอกนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ใส่กัน นี่ไผสิปิกงึดคิดว่ามันสิออกอยู่อั่นให้หน้าแนวนี้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะมองโพนเห็ดไข่คือมีโพนเดียวไว้ถ้ากิน แบบธรรมชาติด้วยนะคะ ออกธรรมชาติน้ำเลยค่ะ ออกแบบธรรมชาติ แบบ เนี่ยค่ะ บ้านอยู่นี่เองเนี่ย บ้านอยู่ในย่างมาแบบย่างมาแบบประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยลงมานี่แล้วก็แล้วก็มีกอไผ่แล้วก็มีข้างๆก้อนสิฮอดกอไผ่นี่สิก็ก็คือเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ตรงนี้เห็ดไข่จะไปรู้เลิกคืออยู่ในการหมกเปิ่น <laughs> ไม่ใช่นะคะ เนี่ยค่ะ เอาเห็ดตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิงหน่อไม้อีกนะคะ เพื่อได้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจักสองสามหน่อกับพ่อนะคะ เพราะว่าเราทำหน่อไม้ส้ม ไปเบิ่งกันค่ะกลับมาซองแล้วซองอีกกับบ่มีนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ เอาเมื่อละค่ะกระตาหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกสามมื้อห้ามื้อมาใหม่ หรือบ่เฮาก็ไปเบิ่งเอาอยู่บ้าน บ้าน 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 บ้านนาอีกหม่องหนึ่งนะคะ อยู่นาเพิ่น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากลับบ้านกันดีกว่า ฝนจะตกแล้ว ก็บ่ไกลดอกค่ะ กลับบ้าน เดินทางกลับบ้าน เพราะว่าเฮาได้เห็ดแล้ว เฮาสิมาล้างเห็ดไคกัน ล้างเห็ดไคตำแจ่ว อร่อยเวอร์ เห็นบ่ พุ่มหน่อไม้ ก็อยู่ติดกันกับอันนี้แหละ พุ่มหน่อไม้ก็ได้ ติดกันกับเห็ดไคกับบ้าน กะต่าก็ตั้งๆ อยู่นี่ ขึ้นบ้านกันค่ะ พาตะกร้าคู่ใจขึ้นบ้านก่อนนะคะ อันนี้ได้ตะกร้าใหม่มานะคะ น้าเอาให้ ทำจากหลอดนะคะ ทำเอาเอง ตาหาเห็ด โอ้ เนี่ย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ เบิ่ง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝน ย่าให้มาเบิ่งงัวควายอยู่สระพุ้น ข้าวกำลังเกิดแล้วนะคะ ข้าวที่หว่าน ข้าวหว่านเกิดแล้ว ข้าวหว่าน นี่กำลัง